કે કન્યા છે સ્ટા સ્ટા હવે જા અમે લુકાઈ તિમ દઈ રહી હવે જા ચીકુ જી મુ ચીકુ જી તિમ અમાર કઈય હે અમે લુકાઈ ક ના બે ઓનો ઓવાય જેંગ ચા રીસું મુ કરી જેંગો દુલે જોસા હવે જા માનું થવાઈ હવે ચિત તા આંક નું થામ બતા કુલો કુલો કોના મામુ થવા હવે અમે રેકુ લ્યા મારી જી બો ลุกเล่นดิข้ารู้จักทิมว์วันไหนนั่นใช่ข้าว่าฉันข้าขารู้จักขารู้จักข้ารู้จักลุกเล่นดิลุกเล่นดิข้าเดี๋ยวลุกเล่นดิออกมาเลยมาข้ามืตาบ้ากูเลยข้ามาเลยข้ามาข้ามาไม่เอาลุกไเอฟเฟคต์ตุ่มได้ยังฮิฮิเอ๊ะทำไมลุกไปลุกไปโอ้โหน้ยโอ้โหน้ย

นุติก็สนมานุตินุติเดียร์ไงิไงนุติไรนุติไคตัานุชีรตกมมาจัดมาจัามาอามา่ามไล่ีิเคลียมนอนเล็กล้วจจำด้ผมไลซสิไอแ่ไม่ได้มาดิรอป่นี้ค่รออมไลซีิไอ้แก่ไ่ไดตานะผมเลบ้านดูไอ้สสนี่เนมอคกิลฟาล่คนคนรู้บ้าไม่ขั আঠটা দিনে তৰা বাৰীত সস্তা আমাৰ 엄마들 엄마들 안 나이, 엄마들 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 마들 엄마들 엄 엄마들 엄엄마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  तो दखला दखला हा गजननी धन्यवाद स्वामी लिफया नाची तबून हु हु खोचू जी जी काय নো <laughs>